ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังไมหังขิปเมวสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโนปัญญารโสยถาอิจิตังปฏิตังมะมะขิปเมวสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปา มณิโชติระโส ยะถา
ทิติโย
วิวาชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเมภวะตุอัน
ตราย
โยสุขีเทคายุโกภเวอภิวาทนาสีลิสนิ
จัง
วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏ
ทัน
ติอายุวันโนสุขัง ภาลานติจัตตารโอพระมหาพรหมวิหารธรรมาวัฏทันเต พระมหาเมตตาพระมหากรุณาพระมหามุทิตาพระมหาทสุเปคาติจัตตารโอพระมหาเจโตวิมุตติธรรมาวัฏทันเต พระมหาเมตตาเจโตวิมุตติธาพระมหากรุณา เจโตวิมุตติธาพระมหามุทิตา เจโตวิมุตติธาพระมหาทสุเปคา เจโตวิมุตติธารติจัตตารโอพระมหาเจโตวิมุตติมาคสัจจธรรมาวัฏทันเต พระมหาเมตตาเจโตวิมุตติมาคสัจจธาพระมหากรุณา เจโตวิมุตติมาคสัจจธาพระมหามุทิตา เจโตวิมุตติมาคสัจจธาพระมหาทสุเปคา เจโตวิมุตติมาคสัจจธารติจัตตารโอพระมหาเจโตวิมุตติภาลสัจจธรรมาวัฏทันเต พระมหาเมตตาเจโตวิมุตติภาลสัจจธาพระมหากรุณา เจโตวิมุตติภาลสัจจธาพระมหามุทิตา เจโตวิมุตติภาลสัจจธาพระมหาทสุเปคา เจโตวิมุตติภาลสัจจธารติจัตตารโอพระมหา อปมัญญาธรรมาวัฏทันเต พระมหาเมตตาพระมหากรุณาพระมหามุทิตาพระมหาทสุเปคาติจัตตารโอพระมหาสัจธรรมาวัฏทันเต สัพพทุกขสัจธรสัพพทุกขสมุทัยสัจธร สัพพทุกขสมุทัยมาคสัจธรสัพพทุกขสมุทัยมาคนิโรธสัจธรติ